หน่อยเนี่ยนี่มีแต่สระอูแต่ว่าพ่อใหญ่จูไม่ใช่ผู้บุญสู้อยู่บ้านห้วยขี้หนูตี
ปากลุงค่ะ
ไปเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านห้วยขี้หนูเด้อ
ไปเอิ้นเรามา
เราอยู่ไสล่ะ
แล้วมากินเขาได้ยัย
นั่นน่ะ
ป้านั่งอยู่รอบประตู แค่ขี้หูว่านี่ พ่อใหญ่จูพ่อใหญ่จูพ่อใหญ่จูขึ้นมาตั้งเงี้ยหาหมูตู
เอา
ที่มาที่พากินเขาวกับปนปลาทูคำว่าอยากปลาทูผ้าปิ้งหนูคำว่าอยากปิ้งหนูที่ผ้าปนปูหิมะพ่อใหญ่จู
โอ้ยอยู่ใส่อยู่
เมื่อไหร่ก็กินแต่ปิ้งหนูปิ้งหนูกินแต่ป่นปูกูกินดูดูกูอยากจะส่งหมู
สมหมูก็มีอยู่แต่ว่ามันหังสูง
ไม่คือว่าเอาไว้ในตู้
หมูไข่บ่มีตู้บ่ท่านมีเงินซื้อตู้
ไม่คือว่ามายืมน้ำกู
ว่ากี่ขั้นเป็นหนี้เงินกู้
ไม่คิดสักนั่นละสู นี่ดิเฮือนสู
แม่นละพ่อใหญ่จู
ว่าขันใดคือเป็นตะปูแท้
มาผูจะไหนมาถึงฝนดูมันก็เลยผู
โอ้เป็นสารนี่ให้เป็นตะลู
มารู้ดอกพ่อใหญ่จูแป้นไม่ดู
ไม่เอามาตาใส่ละสู
ซื้อมาแต่หนองบัวลำพู
คือว่าตอกตะปู
มันตอกตะปูว่าอยู่มันมีแต่หู
ไม่ จังน้อยนี่ แม่งอดก็มาอยู่
ว่าแต่แม่งอดแล้วจังน้อยก็มีหอดงู
เอ้า กูก็ตื่นมันกูย่านมันฟู
อุ้ย
ไม่
เกิดยังละครูนี่
โอ้ยเกิดกู
ว่ามันเกิดข่อยว่าแม่ติพ่อใหญ่จู
เอ้าเกิดมึงยังไงกูซื้อเฉพาะกู
คือว่าซื้อมาข่อยน้ำจะคู่
ว้า
เอ้ากูซื้อเฉพาะกูอย่าเบ้าดู ตบหูเลย
โทษนะพ่อได้จูข่อยบ่ฮู้
ว่าหูอะไรจะเบ้าดู
เอ้า
ว่าเดี๋ยวก็ต้องโดนปากมึงสิว่าคือปากหมู
เอาล่ะมึงรู้กูว่าสู้ น่าทางมากู
เบ้ายังละปากเจ้าของเป็นมวยตู้
โอ้ย นี่แหละมวยมาจากปางกู
ใส่ลูกไอ้กู
นี่แหละนางกลมกูสู้อยู่นี่
สวัสดีค่ะพ่อปู่
เอ้า สบายดีไหมยู
อ้าว
ไม่รู้หยังอีก
ไม่หยังไม่อยู่
เอาแม่ยาหันละ
เอาคือบ่ว่าหยา
มันบ่มีสระอู
โอ้
บักสู
อย่างนี้ปู
เนี่ย
พอ
ใส่ลูกให้กู
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
โอ้การเอาเมียอยู่สอบต้องหาเบิ่งผู้มันดีหาผู้มีศีลธรรมบ่เสียมซึมลืมเนื้อจังค่อยเป็นเมียแท้บ่ยิ่งเสียยิ่งเป่ายิ่งพวกน้องแก้มสาแล้วจังค่อยเอาคำโบราณคือเก่าบอกคือยิ่งใจคำหัวยิ่งบ่ควรเด็กถามอีกของสองสันบ่ปัญหาเจ้าฝันพอฝันบ่พอเจ้าฝันตื่นทำเก่าคือเหมือนเราแม่มันถือว่าความใช่เปล่า
เจ้าก็ว่าเป็นจะว่าจ้าคนอยู่แต่ฟอดใส่โทษไว้
เป็นให้โทษไว้
สิท่าอย่างได้ฟอดได้เบาอยู่บ้านข่อยฟอดใส่หอดเท่านี้กันแสง
เอาเป็นจังได๋จังได๋ฟ้อนจะเท่านี้กันแสง
พ่อกูตายเนี่ย เอาเงินก่อน668 เออเอาด้วยลายด้วยโต๊ะพ่อ
ไม่หยังอ่ะ
ทั้งตดทั้งเต็งบอกเลขมัน668
บักสูมึงเสียวอีหลีติเนี่ย
เอาตัวเนาะ
ไปยังได้ลูกกระสอบแล้ววะ
เอาแล้วไม่เห็นกันจังซี่ล่ะเอารถปู
เป็นตายให้ดีจังไหนก็เสียว
เอา
ครับ
เอากันเสียวอีหลีก็พอบ่ห้ามดอก
ค่ะ
แต่ว่าบวชให้พอสักก่อน
บวชไผบัด
บวชบักสู
บวชจังได้คนผู้ใหญ่ผู้เตะสิเบิดน้ำตาล3 ปีผู้ดี
นั่น
เอามันว่ามันบวชบักอื้อบักแตงนี่ด้วยนะ
บวชแบบไรสนาที
ว้ายที่แม่มันไหนกูก็ว่าท่านบวช
เอาที่ตายทางแม่ยังอยู่จะมาบวช
อ้าวกูถ้าบวชอยู่แม่มึงไว้ บักสู
ครับ
เอาอีหลีสิ
เอาอีพอ
อ้าวอันเอาอีหลีกับบวชสักก่อนเนาะบักหลาเนาะ
บวชแต่ว่าต้องเฮ็ดให้มันสมหน้าสมตาไปได้ปู
อัตมาต้องให้พ่อใหญ่สาลีเป็นประธาน
อันสิบวชอยู่นี่นะมันดิบวชอีหลีมันบ่
แม่
บวชอยู่ไสกับว่า
ไอ้พญานี่เป็นประธานกูที่นั่นอีก
เจ้าจะเฮ้แล้วยิง
เฮ้บอกว่า
เจ้าไปเอาควายมา
ฮะ
ไปเอาควายมา
เอามาให้ยัง
เอาแค่กล่องบวชเนาะต้องมีครบตัว
เหรอ
ครบกล่องบวชก็ต้องมีบวชตัวแนวตัว
เอาว่า
ขาด ใช้งาน
ใส่งานเนาะ
อ๋อ
ไม่ยัง
ต้องมีแนวเสียแนวหันตัว
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ยิ่งจูงกล้วยบัดนี้
ไปเอา ไปกับมาร่วมงานเด้อ
นักร้องกับมาพอดีเอาบ่ม้วนบัดเนี่ย
หนี
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้
ควายบักตู้คู่นาคู่ไร่คู่คนไทยมาหลายร้อยปีช่วยชาวนาทำนาปลดหนี้แต่ไม่มีใครเคยหัวตาพากันไปดูหมีแพนด้าเพราะหน้าตามันน่ารักดี
ใครต่อใครก็ไปดูหมีเลยไม่มีใครดูควายคิดขึ้นมาแล้วน้ำตาควายไหลคนไม่ดูควายเขาไปดูหมี โถ น่าสงสารเนาะดำก็ดำใครเขาจะมาสนใจเองเนาะควายเอ้ย
ควายบักตู้ตัวผู้เลี้ยงง่ายอันยอดไผ่มันก็กินไม่เป็นเช้าจนเย็นหาเลาะเล็มหญ้าแต่หมีแพนด้าหาเล็มยอดไผ่คนไปซื้อบัตรดูมากมายแต่ว่าควายใครซื้อบัตรดู
น่ารู้โตนควายบักตู้ไม่มีคนดูมีแต่คนคอยด่าใครงี่เง่าใครโง่เซ่อซ่าเขาก็ด่าว่าโง่เหมือนควายก็มีแต่โรงเรียนสอนคนไม่มีโรงเรียนสอนควายมันจะไปโง่ได้ยังไงเนาะควายเอ้ย
หมีแพนด้าจากแผ่นดินใหญ่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดู ดีแต่จริงๆคนชอบดูหมีแต่ไม่มีคนชอบดูควายควายบักตู้สัตว์คู่คนไทยแต่คนไทยกลับไม่ใยดี
ไม่รักควายควายก็ไม่ว่าขอก้มหน้ารับกรรมชาตินี้แม้นชาติหน้าเกิดใหม่อีกทีขอเกิดเป็นหมีเป็นหมีแพนด้า จะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่แต่เขาเบิ่งอยู่แต่ทุ่งนาแถวโคราชเบื่อจะตายอยู่แล้วนี่ควายเอ้ย
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้ ควายบักตู้ตัวผู้เลี้ยงง่ายอันยอดไผ่มันก็กินไม่เป็นเช้าจนเย็นหาเลาะเล็มหญ้าแต่หมีแพนด้าหาเล็มยอดไผ่คนไปซื้อบัตรดูมากมายแต่ว่าควายใครซื้อบัตรดู
น่ารู้โตนควายบักตู้ไม่มีคนดูมีแต่คนคอยด่าใครงี่เง่าใครโง่เซ่อซ่าเขาก็ด่าว่าโง่เหมือนควายอย่าเสียใจไปเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะขายควาย ขายนาส่งควายเรียนเองเมื่อไหร่จะจบกับเขาสักทีเนาะ
หมีแพนด้าจากแผ่นดินใหญ่ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี แต่จริงๆคนชอบดูหมี แต่ไม่มีใครชอบดูควาย ควายบักตู้สัตว์คู่คนไทย แต่คนไทยกลับไม่ใยดี
ไม่รักควายควายก็ไม่ว่าขอก้มหน้ารับกรรมชาตินี้แม้นชาติหน้าเกิดใหม่อีกทีขอเกิดเป็นหมีเป็นหมีแพนด้าสาธุให้ได้เกิดเป็นหมีแพนด้าเด้อหมีควายไม่เอานะ ควายเอ้ย
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้
ควายบักตู้
ควายบักตู้อยู่ในชุดไว้ชลาขาหลอก
ครับ
ควายจะได้มาคือเต่าเสียชะนี่
เธอใส่
เฮ้ยเบิ้งหนา
เจ้าสิเฮ็ดอย่างเดียวดิ
จะเบิ้งหนามัน
เบิ้งหนา
อย่าเบิ้งหนามันผู้ใดเป็นควายเสียนี่
ต้องเอาโอ้ยเขามาท่านได้คืนต้นนั้น
โอ้ยมันเป็นผู้ใดเป็นควาย
เป็นแค่เป็นจ้าโป่งเลย ไปเอาหมีเข้าไปเอาหมีเข้าไป